สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ เกม Uncharted Waters Origin ปรับปรุงระบบในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม เพิ่มมินิเกม เก็บสมบัติใต้ทะเลต้องใช้เชือกอกับกุญแจเปิดหีบสมบัตินะครับ ใช้แล้วหมดไปนะครับ ก็มีขายว่าแล้วเราเอามาขาย อันนี้ขายแบบเป็นเซตหรือเป็นอัน ถ้าเป็นชิ้นดูเป็นชิ้นก่อนเป็นชิ้น usable ชิ้นเดียวราคาร้อยนะครับ ร้อยเพชรแดงนะ กุญแจก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยแล้วก็จะแถมตัวโบนัสไม่มีอะไร ก็กุญแจก็เหมือนกันชิ้นเดียว ร้อยเพชรแดง เอ่อถ้าซื้อเป็น ชุดเอ่อ ซื้อเป็นชุด หนึ่งพัน เพชรแดงนะครับอ่าจำนวนตามนี้เลยนะ อ่าหลอกล่อหลอกล่อเอาอยากได้มากกว่านี้อีกเอา ห้าพัน เพชรแดงนี่ ก็จะมีจำนวน เยอะขึ้นนะครับเออ <laughs> ไม่ได้หมายความว่าเยอะขึ้นนนถูกนะ ราคามันก็เวอร์เวอร์อยู่แล้ว <laughs> แต่แต่ช้าก่อนถ้า ไม่อยากใช้เพชรแดงสามารถไปซื้อที่ร้านค้านะครับ มาดูที่ร้าน item shop ใช้เงิน Ducat ของเกมนี้แหละครับ item shop ดู แต่ซื้อได้ในจำนวนที่จำกัดนะครับ ก็มาที่ Tool ก็อันล่างสุดเลยเพิ่มมาใหม่ อ่านี่ครับ มีตั้งแต่ระดับธรรมดา Intermediate Superior เอ่อสองล้านเจ็ด สี่ล้านห้า เอ่อสิบห้าชิ้นสิบห้าชิ้นนะครับ แล้วน่าจะต่อสัปดาห์ตามที่เกมก็เคยระบุนะครับอ่า แล้วก็มาเป็นแบบ Special มา Legendary Salvage นี่นี่อันนี้แหละ ที่ว่าอันละ หนึ่งร้อยเพชรแดงเนี่ยอืม อันนี้ ราคาดูเข็ดเก้าล้านนะครับอืม โอ้กะขายกะขายว่าแล้ว อยากจะเล่นอะไรเพิ่มเติมก็ต้องไปซื้อเขานี่ก็ กุญแจเปิดกล่องสมบัติด้วยโอ้ ก็ท่านผู้ชม มีความเห็นยังไงคิดว่าน่าเล่นยังไงไป ลองดูไปขุดมันอยู่แถวคาริเบียนนะเท่าที่ผมเคยเห็น ยังไม่ได้ไปตอนนี้ผมอยู่ที่ฮันยางอยู่ที่ เมือง เกาหลีอยู่อ่า ก็ลองลองไปลองเล่นดูนะว่าจะได้สมบัติอะไรมากน้อยแค่ไหน เรามาดูตำแหน่งที่จะเป็น ตัวกู้ซากสมบัติ ใต้ท้องทะเลนะครับอ่าแต่นี้ผมมาอยู่ทางด้านทวีปอเมริกาฝั่งตะวันตกก็จะเป็นรูป อย่างนี้นะครับอ่า รูปตัว กู้ของใต้ทะเล ก็คือจุดตรงนี้ที่หนึ่ง ต้องดูในส่วนของ Explore สำรวจนะครับน่าตรงปานามาที่หนึ่งนะครับ ปานามาที่หนึ่งตรงแคริบเบียนที่หนึ่ง สามที่ละ อ่าตรง อเมริกาใต้ลงมานะครับตรงลิมาตรง ทางด้านใต้ มีที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าเวลาได้ของจะเป็นของแค่ไหน อ่านี่กลางมหาสมุทร แอตแลนติกก็จะมีที่หนึ่งตรงเคปทาวน์ อเมริกาอ่าแอฟริกาใต้ตรงนี้ก็มีเออ กลางมหาสมุทรแอตแลนติกตรงนี้ก็มีที่หนึ่งเออหลายที่ละ อืม โอเค โอ้ใน เมดิเตอร์เรเนียนก็มีที่หนึ่งนะครับอืมมีหลายที่เลยเนี่ย ไปดูทั่วๆ อ่าตรงท่าตรงออกมาจาก ของซูเอซก็มีที่หนึ่งนะครับตรงใกล้กับเมืองมาซาวาเนี่ย แล้วก็มาทางอ่าวเปอร์เซียก็มีที่หนึ่ง อ่าตรงแอฟริกาฝั่งตะวันออกเหนือดามากัสการ์ก็มีที่หนึ่งเออมีหลายจุด อ่า ก็ก็มาตรง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ อ่า อยู่ที่หนึ่งนะครับ ออกมาทาง เกาะหมู่เกาะตรงนี้นะออกมา กลางทะเลเลยเนี่ยเลยแนวคลื่นก็มีที่หนึ่ง ใกล้กับประเทศจีนก็มีที่หนึ่งครับ โอ้ อันนี้มีอีกไหม หมดแล้วอ่าโอเคพอเห็นภาพนะครับ ก็ต้องมาดูแต่ละที่ให้ของเป็นยังไง
Onward to the vast ocean.
เรามาตำแหน่งที่มีสมบัตินะครับ แล้วก็มันจะกดกดตรงในแผนที่ ตัวเรือนะครับก็ ที่เราจะตกปลาหรือทำการสำรวจก็จะมีเครื่องหมาย Salvage อ่าแล้วก็กดตรงเครื่องหมาย Salvage อ่าครับก็จะมีรูประฆังนะแต่เราก็ต้องบังคับซ้ายขวานะครับ ความทนทาน สองพัน สบัดพอยต์ ลบสี่สิบอยู่ โอ้ลองเล่นกันเลยนะครับลองดูเป็นยังไง โอ้โหแค่นี้เองชนก้อนหิน <laughs> ได้แค่นี้เองนะครับ <laughs> เออ ให้เห็นภาพว่าทำไง <laughs> มีสิบห้าชิ้นเหลือสิบสามชิ้นละ <laughs> เล่นสนุกสนุกกันให้ดูนะครับ โอเคครับ เล่นดูนะ ว่าจะได้สมบัติอะไรมากน้อยแค่ไหน ตามความสามารถของเชือกอะไรด้วย เออ อ่ะ กะขายของว่าแล้ว อ่ะ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ มีอะไรน่าสนใจผมจะมารีวิวในโอกาสต่อไปนะครับ นี่สวัสดีครับ